ชายก็หล่อหญิงก็สวยเปิด8ดาราชายคนดัง แต่งหญิงแล้วปังมากทำเอาแฟนคลับจำแทบไม่ได้เลยจริงๆ เมื่อเราดาราชายคนดัง สลัดลุคมาดแมน แปลงโฉมให้เป็นสาวสุดสวย ชนิดที่ว่าผู้หญิงแท้ๆยังคงต้องชิดซ้ายกันเลยทีเดียว มีใครกันบ้างแล้วแต่ละคนนั้นจะสวยขนาดไหนเราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ 8 รัศมีแข เรียกได้ว่าไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ กับลุคแต่งหญิงของรัศมีแขที่ล่าสุดถูกน้องฉัตรสะบัดแปรงแต่งโฉมกับลุคสายฝอกลายเป็นสาวงามคล้ายนาโอมิแคมเบล นางแบบระดับโลก เพราะความปังตั้งแต่หัวจรดเท้า บอกเลยว่าเปลี่ยนเป็นคนละคน ชนิดที่ว่าเห็นครั้งแรกจนจำไม่ได้ว่านี่คือรัศมีแขตัวจริงเติมความแซ่บไปอีกระดับ 10 เลยละจ้า อันดับที่ 7 เตปิยรัตน์เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักกับทายาทผู้สืบทอดรุ่นที่ 3 แห่งบริษัทกันตนากรุ๊ปนอกจากบทบาทของผู้บริหารแล้วความสามารถด้านการแสดงก็ไม่แพ้เช่นกัน และได้มาปรากฏตัวกับการแต่งหญิงลุค drag queen ในรายการ The Face Thailand ทำเอาคนดูต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยจนจำแทบไม่ได้เลยทีเดียว อันดับที่ 6 บุ๊กโกะธนัชพันธ์ต่อกันด้วยที่ดีเจชื่อดังอย่างดีเจบุ๊กโกะที่นับวันยิ่งแซ่บเลยจริงๆตั้งแต่ไปทำสวยถึงแดงกิมจิแล้วและยังหันมาดูแลตัวเองเจ้าตัวก็ดูดีขึ้นทุกวันนอกจากการแต่งชายที่ดูหล่อเอามากๆการแต่งหญิงของเจ้าตัวก็ไม่แพ้เช่นกันไม่ว่าจะชุดไทยหรือชุดซีทูสีดำแต่ไม่ว่าจะชุดไหนดีเจบุ๊กโกะก็พร้อมที่จะจัดเต็มทุกชุดเลยล่ะจ้า อันดับที่ 5 ออฟปองศักดิ์อีกหนึ่งนักร้องมากความสามารถเลยจริงๆ กับนักร้องตัวแม่ของการแต่งหญิง นอกจากเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์แล้ว คือชื่อเรื่องการแต่งหญิงก็ไม่เป็นสองรองใคร เพราะเรามักจะได้เห็นกับลุคสวยๆ drag queen ในแบบต่างๆ สวยขนาดนี้ต้องยกป้าย 10 10 10 ไปเลยละจ้า อันดับที่ 4 มะตูมเตชินต่อกันด้วยที่ดาราอีกคนที่เป็นสีสันของงานเลยก็ว่าได้ ที่มักจะออกมาแต่งเป็นหญิงอยู่บ่อยๆ แถมยังเน้นการแต่งตัวเลียนแบบเหล่าดาราสาวระดับแถวหน้าของวงการ ที่ต้องบอกเลยว่าสวยแซ่บเกินต้านเลยจริงๆ แต่ไม่ว่าจะลุคไหนดีเจมะตูมก็พร้อมที่จะจัดเต็มกับทุกลุคเลยล่ะจ้า อันดับที่ 3 นุ้ยธนวัฒน์นับว่าเป็นดีเจและพิธีกรอารมณ์ดีอยู่ตลอดสำหรับดีเจนุ้ยที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และเป็นคนดังอีกคนที่ชอบแต่งหญิงให้เรารับชมกันอยู่บ่อยๆด้วยหน้าใสๆสไตล์เกาหลี จึงไม่แปลกใจที่ถึงคราวแต่งหญิงก็สวยเป๊ะจนแทบดูไม่ออกเลยว่าเป็นผู้ชายยกความปังให้กับคนนี้เลยจริงๆ อันดับที่ 2 วูดดี้ วุฒิธรพิธีกรที่ลุกขึ้นมาแต่งหญิงแบบจัดเต็มครั้งแรกโดยการแต่งหน้าของน้องฉัตรเป็นผู้เนรมิตความสวยในครั้งนี้เรียกได้ว่าจัดเต็มทั้งหน้าทั้งผมพร้อมกับสวมใส่ชุดเดรสสีแดงเพลิงถึงแม้ว่าจะใช้เวลานานหลายชั่วโมงและนานๆทีที่เราจะได้เห็นคุณวูดดี้ออกมาแต่งหญิงและสวยปังราวกับนางพญาเลยล่ะจ้า อันดับที่ 1 ฉัตร ฉัตรชัยต้องยกให้เป็นที่สุดของวงการแต่งหน้าด้วยอีกคน ที่ไม่ว่าจะแต่งหน้าแปลงโฉมให้กับใครก็สวยทุกคน แต่เมื่อถึงคราวที่น้องฉัตรได้ออกมาแต่งหญิงครั้งแรกในชุดไทยโบราณที่สวยจนทุกคนทักว่าเหมือนสาวเมพิชชนาธิ์เป็นทำเอาแฟนคลับตะลึงในความงามกันเลยทีเดียว